สวัสดีครับนักเรียนก็ขอต้อนรับเข้าสู่อนุกรมเลขคณิตนะครับ แผ่นที่ 25 นะครับนักเรียนแผ่นที่ 25 ข้อที่ 4 นะฮะ แถวที่ 2 อ่ะ ข้อนี้เนี่ยต้องมีการแก้ไขนะครับนักเรียนคือแก้ไขตรงไหนครับ คือทุกอย่างถูกหมดแล้วครับ ผิดบรรทัดสุดท้ายครับ บวกเลขผิด นะ ตรงนี้ครับนักเรียนตรงนี้เราบวกเลขผิด แก้นะครับ แก้กลายเดี๋ยวลบก่อน ลบนะฮะ คือทุกอย่างบวกถูกหมดแล้วครับ ก็ขอแก้ไขนะฮะ เป็น เท่าไหร่ครับ 101 เนี่ย ไปลบกับ 50 อ่ะ มันก็ต้องได้เป็น เท่าไหร่ครับ 51 นะครับเรียน 51 นะฮะ เพราะนั้น ข้อนี้ก็ตอบ 51 โอเคนะครับ